วายหน้า3ตัวแต่ไม่มีเข้า โอ้ย big win ครับ super mega win ครับช็อตนี้โอ้โหโคตรสวย วายกี่ตัว วาย10ตัวโอ้สวยจัด ขอ scatter เข้าหน่อยได้ไหม อยากเห็นนะเป็นไง สวย Mega win ครับคุณผู้ชมโหวายกี่ตัว1 2 3 4โอ้ยวาย8ตัวเลยครับเมื่อกี้ เอาเลยครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผ่านทางกันเข้ามาเลยฮะวันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับบับเบิ้ลนะฮะ วันนี้ผมมากับเกม Dino Pop ครับ ในเกมไดโนเสาร์ป๊อปนั่นเองฮะ เขาว่าเกมนี้ตัวคูณก็โอเคนะคูณหนักเหมือนกัน ก่อนที่จะเข้าไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเลยกันเลยครับ เอาวันนี้ผมก็มากับทุน500 บาทนะครับ วันนี้เราจะมาปั่นกันที่เบ็ด10 บาทแล้วกัน ตั้งไว้เลยเนี่ย ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยครับ เปิดเทอร์โบ เอา10 รอบก่อนเซิร์ฟ ไปขอเปิดสวยๆวาย3ตัวเปิดมาไหลไหมเพื่อน ขอไหลสวยๆหน่อย มาแล้วมาแล้วเริ่มมาวันนี้เริ่มมา ไปครับอีก10 ครั้งต่อครับ ขอวายเข้าแบบสวยๆได้ไหม ต่อครับ สวย ไปครับ หมูวายสวยจัดช็อตนี้ ต่อครับอีก10 ครั้ง ไป ไป ไปครับ ไปครับ ไป ไม่มาเลยฮะ อีก10 ครั้งครับ ไป ขอ scatter เข้าหน่อยได้ไหม อยากเห็นนะเป็นไง สวย Mega win ครับคุณผู้ชมโหวายกี่ตัว1 2 3 4โอ้ยวาย8ตัวเลยครับเมื่อกี้ สวยจัด นะครับอีก10 ครั้งครับลุย ขอ scatter เข้าหน่อยเพื่อนมาหน่อยมาหน่อย หน้าสวยทั้งนั้นแหละโอ้ ลุยครับ มาหน่อยมาหน่อยอย่างเงียบอย่างเงียบนานมา 20 ครั้งเลยแล้วกันใจร้อน โอ้ยวายสวยจัด6ตัว ไปครับ โอ้ยอย่างเงียบนานดิเพื่อน วายหน้า3ตัวแต่ไม่มีเข้าโอ้ย big win ครับ super mega win ครับช็อตนี้โอ้โหโคตรสวยวายกี่ตัว วาย10ตัวโอ้สวยจัด ไปครับ วันนี้คุ้มละจริงทุน500มาผมขออีกสัก10ครั้ง พอเลย ไปขอแบบเมื่อกี้เลยได้ไหมวาย10ตัวอุ้ย scatter 2ตัวเสียดาย มาหน่อยเพื่อน สวย มาครับ โอเค อีกสัก10ครั้งไป นี่ปั่นเศษปั่นเศษคุณผู้ชม มาหน่อยเพื่อน วาย10ตัว วาย10ตัว มาหน่อย อีก10ครั้งไปอดใจไม่ไหวว่ะ อีก10ครั้ง10ครั้ง ครั้งสุดท้ายละ มาหน่อย อยากให้คอยนานมา โอเคได้อยู่ โหแต่ช็อตเมื่อกี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ600กว่าคุณผู้ชมสวยจัดเลย เอาละครับผมก็ขอปิดคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันคลิปหน้ามาดูกันว่าจะเป็นเกมอะไรนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ